สวัสดีครับ พบกับรายการข้ามขอบฟ้ากับคุณกษิต ภิรมย์นั้นนะครับ ผมอิศรา สุนทรวัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการในทุกวันเสาร์เวลานี้นะครับก็คือ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็เราจะรีรันอีกรอบหนึ่งทุกคืนวันเสาร์ครับก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับทุกสัปดาห์เราก็คุยเรื่องราวของการต่างประเทศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราคุยถึงเรื่องราวของสหประชาชาติถือว่าเป็นความรู้รอบตัวกันแล้วกันนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะคุยเรื่องราวของเรื่องที่เราได้ยินมาตลอด สองถึงสาม ปีนะครับซึ่งวันนี้เป็นการทบทวนเป็นการให้ความรู้รอบตัวนะครับ แต่ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับคุณกษิต ภิรมย์ครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับขอทักทายคุณกษิตก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่เรื่องในวันนี้ที่เราจะคุยในวันนี้เนี่ยนะครับที่ คนไทยแทบทุกคนฟังอยู่ตลอดเวลาในเรื่องปีนี้ปีที่แล้วปีก่อนๆนะครับก็คือการรวมตัวกัน เราจะเป็นอาเซียนแล้ว เอ อี ซี จะเข้ามาเราต้องเตรียมเราต้อง เอ่อพร้อม เราจะเป็นแผ่นเดียวกันแล้วอะไรก็แล้วแต่นั้นนะครับ บางคนใช้คำว่าสมาคมอาเซียน บางคนใช้คำว่าประชาคมอาเซียน เพื่อเป็นความรู้รอบตัวกันแล้วกันนะครับสมาคมอาเซียนถูกไหมครับประชาคมอาเซียนถูกกว่าไหมครับมันแตกต่างกันอย่างไรครับ
ต้อง ว่าคงต้องอย่างนี้นะครับว่า สี่สิบ ปีแรกของของอาเซียน
ครับ
เรียกว่าสมาคมอาเซียน
ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมา
ครับ
เรียกว่าต้องเรียกว่าประชาคมอาเซียน
ครับ
คราวนี้คำว่าสมาคมกับประชาคมผิดกันยังไง
ครับ
สมาคมนี่มันก็มีนัยยะของการเป็นสมาชิก
อืม
นะฮะแล้วก็ กฎเกณฑ์ไม่ไม่มีอะไรมาก
ครับ
นะฮะตกลงที่จะทำนู่นทำนี่กันเป็นบางเรื่อง
ครับ
เช่นภายใต้ชื่อของสมาคมอาเซียนสิ่งที่ทำเป็นโดดเด่นก็คือการลดภาษีศุลกากร
ครับ
ระหว่างกัน
ครับ
นะฮะเป็นระยะระยะมาเรื่อยๆและตอนนี้ก็เกือบจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ยังอะไรฮะยังไม่เรียบร้อยทีเดียวก็อาจจะเป็นประเทศสมาชิกใหม่พม่าลาว กัมพูชาเวียดนามที่ก็จะต้องปรับตัวเข้ามานะครับให้ให้ให้เหลือศูนย์ให้ให้หมด
ครับ ครับ
นะหรือว่าให้มากที่สุดให้ได้สัก เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าเรื่องอื่นๆไปแล้วมันก็ไม่ได้มีข้อตกลงกันอย่างเป็นกิจจลักษณะว่าจะต้องทำ
ครับ
แล้วก็มีผลบังคับใช้ คราวนี้ก็อยู่กันมาแบบนี้เป็นสมาคมมา สี่สิบ กว่าปีเศษๆแต่ว่าโลกมันได้เปลี่ยนไป
ครับ
นะครับคือมันเข้าสู่จากสงครามเย็นเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์
ครับ
มันก็มีนัยยะหรือผลกระทบต่ออาเซียนทั้งสิบประเทศหรือสมาคมอาเซียน ว่าโลกมันไม่ได้มีสองตลาดเหมือนเดิมตลาดคอมมิวนิสต์กับตลาดโลกเสรี
ครับ ครับ
ตอนนี้โลกในยุคโลกาภิวัตน์เป็นโลกเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ประเทศเกือบจะ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาใช้ระบบเศรษฐกิจเสรี
อืม
ก็เท่ากับว่ามีคู่แข่งมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับอาเซียนทั้งสิบประเทศแต่ละประเทศหรือว่าร่วมกันสิบประเทศนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องต้องปรับตัว
ครับ
เพื่อให้สู้กับความท้าทายการแข่งขันระหว่างประเทศในกรอบของยุคโลกาภิวัตน์และมันที่สำคัญคืออาเซียนนี่อยู่ตรงกลางเป็นคล้ายๆแซนด์วิช
ครับ อืม
นะฮะเป็นเนื้อไก่ตรงกลางระหว่างขนมปังสอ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 งฝากด้วยกันฝากหนึ่งคืออินเดีย
ครับ ครับ
ฝากหนึ่งคือจีน
ครับ
แล้วเขาก็ใหญ่โตกับเรา
อืม
นะแล้วเขาก็เลิกระบบคอมมิวนิสต์หรือระบบ socialist กันไปทั้งสองประเทศ
ครับ
บอกว่าจะค้าขายในตลาดเสรี
ครับ
เปิดให้โลกเข้าไปในประเทศเขาเขาออกมานอกประเทศเขา
อืม ครับ
เราอยู่เฉยไม่ได้
ใช่ครับ
คู่แข่งมากถูกบีบด้วยด้วยด้วยจีนและอินเดีย
ครับ
นั่นก็เป็นเหตุผลบอกว่าถ้าเผื่ออย่างนั้นแล้วเราต้องกระชับความร่วมมือในระหว่างอาเซียนทั้งสิบประเทศด้วยกัน
ครับ
จะอยู่กันแบบสมาคมนะฮะอยู่กันแบบหลวมๆไม่ได้แล้วเราต้องกระชับตัว
ครับ ครับ
นะให้มีความเป็นหนึ่งเดียวกันให้เป็นตลาดเดียวกันให้มากที่สุด
ครับ
ก็นำไปสู่ของการยกร่างกติกาที่เรียกว่ากฎบัตรอาเซียนหรือว่าธรรมนูญอาเซียน
อืม ครับ
ที่บังคับ
อืม
ให้ทุกประเทศสมาชิกต้องดำเนินการ
ครับ
นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นจะอยู่กันแบบสมาคมหลวมๆไม่ได้แล้วต้องเป็นประชาคมก็มีกฎบัตรอาเซียน
ครับ ครับ
และในกฎบัตรอาเซียนนั้นก็ได้บอกหลักๆไว้สามเรื่องด้วยกันหนึ่งคือจะร่วมมือกันทางด้านการเมืองความมั่นคง
ครับ
สองจะร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็สามทางด้านสังคมและวัฒนธรรม
ครับ
หัวใจของเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องปากท้องคือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ก็ไม่ใช่แค่ลดภาษีศุลกากรระหว่างกันแต่ว่าต้องอำนวยความสะดวกข้ามเขตแดน
ครับ
คือเรื่องพิธีการทางด้านศุลกากรทางด้านตรวจคนเข้าเมืองทางด้านกักกันพืช
อืม ครับ
ให้มันสะดวกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ครับ
สองให้มันลดขั้นตอนหรืออุปสรรคให้มากที่สุดโดยที่ใช้เอกสารที่อะไรครับภาษาเดียวกัน
อืม
ศุลกากรทั้งสิบประเทศอ่านรู้เรื่อง
ครับ
สองให้ความสะดวกก็คือนอกจากพิธีการทางศุลกากรคือสมมุติว่าใส่ของในตู้คอนเทนเนอร์ที่สิงคโปร์
ครับ
จะส่งไปที่ฮานอยหรือไปทะลุเวียดนามไปเมืองจีน
ครับ
ก็ปิดตู้คอนเทนเนอร์ที่สิงคโปร์ข้ามฟากมาที่มาเลเซียไม่ต้องเปิด
ครับ
ไม่ต้องมีพิธีการทางศุลกากรเพราะทุกอย่างมันอยู่ในคอมพิวเตอร์บอกแล้วว่าตู้คอนเทนเนอร์นี้เต็มไปด้วยเสื้อผ้า
ครับ
นะได้มีการตรวจสอบโดย ศุลกากรของของสิงคโปร์แล้วก็วิ่งทะลุมาเลเซียไป
อืม ครับ อืม
เข้ามาที่สะเดาหรือที่ประดังเบซาก็ไม่ต้องไปตรวจ
ครับ
ทะลุออกไปที่หนองคายข้ามไปที่เวียงจันทร์ก็ไม่ต้องตรวจ
ครับ
ไปเปิดอีกทีก็ที่ฮานอย
คือปลายทาง
ปลายทางเพราะฉะนั้นมันก็มีความสะดวกที่เรียกว่า
ครับ
facilitation
ครับ
นะฮะโดยรัฐะให้สินค้าไปมาได้อย่าง
อืม
เสรี นะฮะใช้เอกสารเดียวกัน
ครับ
นะฮะ single window คือหมายความว่าเปิดปิดมันแค่ทีเดียวกันเท่านั้นเอง
อืม ครับ
เปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างทีเดียวมันไม่ต้องเปิดหลายๆทีเป็นด่านศุลกากรกันไป
คือเหมือนกับ ก็เหมือนกับไร้พรมแดนจริงๆ
ใช่ครับฮะมันเป็นไร้พรมแดน
ครับ ครับ
และหลังจากนั้นมาเราก็จะมาบอกว่าอันที่สองเพื่อให้คนมันหมุนเวียนไปได้
ครับ
ก็เริ่มที่จะมีการรับรองซึ่ง วุฒิของ วิชาชีพ
ครับ
แพทย์พยาบาลนักบัญชงบัญชีต่อไปนี้ นะครับก็สามารถไปทำงาน ในอีกเก้าประเทศได้จากประเทศไทยเขาก็มาได้มันก็เกิดในการแข่งขันความเป็นเลิศ
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็สิทธิเสรีภาพในการที่จะหางาน
ครับ
นะฮะภายในสิบประเทศถือว่าตอนนี้เป็นอะไร เป็นตลาดแรงงานเดียวกันแล้ว
ครับ
ทางด้านวิชาชีพยังไม่ลงมาถึงระดับอะไรช่างยังไม่ลงมาถึงระดับอะไรครับบริการทำงานแม่บงแม่บ้านอะไรนี้แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้บุคลากรทั้งสิบประเทศ
ครับ
สามารถที่จะหมุนเวียนไปหาทำหางานทำได้เพราะว่าได้มีการรับรอง
อืม ครับ
อะไรครับคุณวุฒินะอะไรต่างๆกันแล้วนะครับเงิน
ครับ
นะฮะการส่งเงินกันระหว่างธนาคารธนาคารอะไรพวกนี้มันก็จะสะดวกยิ่งขึ้นและในอนาคตก็อาจจะบอกว่างั้น
อืม
ใช้เงินบาทเงินสิงคโปร์เงินมาเลเซียกันทั่วกันได้ไหม
อืม ครับ
นะฮะยังไม่ต้องไปมีเงินอาเซียนแต่ว่าให้มันมีความสะดวกในการใช้เงินสกุลเดียวกัน
แต่อันนั้น อันนั้นต้องรอจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไปไหมครับ หรือว่าเริ่มทำได้เลยครับ
ไม่ฮะ ผมคิดว่าต้องเตรียมการครับ
ครับ
ไอ้คำว่าวันที่หนึ่งหมายความว่าเราจะสิ้นสภาพการเป็นสมาคมอาเซียน
อ๋อ ครับ
หมายความวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีหน้าสองห้าห้าแปด
ครับ
คำว่าสมาคมใช้อีกไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหรือวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าห้าเก้า
ครับ
ต้องเรียกอาเซียนว่าประชาคมอาเซียน
อืม โอเค
และต้องทำสามเรื่องคู่ขนานกันไปร่วมมือกันทางด้านการเมืองความมั่นคง
ครับ ครับ
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมวัฒนธรรม
ครับ
นะต้องไปกันอย่างนี้แล้วก็เมื่อมีกฎบัตรอาเซียนแล้วว่าจะเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยในแต่ละ ขาหรือว่าสามเสาหลักในแต่ละเสาหลักเนี่ยมันก็มีเอกสารที่เรียกว่า
อืม
blueprint
ครับ
หรือว่าที่เรียกว่าพิมพ์เขียว
ครับ
ว่าในเรื่องการเมืองความมั่นคงอยากจะทำอะไรด้วยกันเช่นส่งเสริมสิทธิมนุษยชน
ครับ
นะเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่ง อาจจะส่งเสริมประชาธิปไตย
อืม ครับ
นะการมีส่วนร่วมอะไรต่างๆแล้วก็ในช่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์เราก็ประสบความสำเร็จในการตั้งคณะกรรมาธิการว่าด้วยสิทธิมนุษยชนในระดับอาเซียนเพื่อจะช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับประชาชนอาเซียนหกร้อยล้านคน
ครับ ครับ
ว่าสิทธิมนุษยชนจะได้รับการส่งเสริมได้รับการคุ้มครองปกป้อง
ครับ
พอมาถึงเรื่องเศรษฐกิจก็ดังที่ว่าไว้นะครับเรื่องพิธีการทางศุลกากรการไปทำมาหาทำมาหากินอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเราก็ต้องมาปรับเรื่องระบบ
ครับ
โทรคมนาคม ระบบไฟฟ้า ถนน
ครับ
ท่าอากาศยานการเดินเรือทางทะเลชายฝั่งล่องแม่น้ำโขงอะไรพวกนี้ให้มันมีกติกาเดียวกัน
ครับ อืม
แล้วก็ให้มันเชื่อมกันให้มากที่สุดที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า connectivity
ครับ
แล้วก็ในช่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์เราก็สามารถจัดทำแผนแม่บทว่าด้วยการเชื่อมโยง
ครับ
ของอาเซียนที่เรียกว่าอาเซียน Master Plan on Connectivity
ครับ
นะนี่ก็เป็นเป็นเป็นตัวอย่างอันที่สามก็บอกว่าเราเราต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ครับ
ก็คือพวกบรรดาชุมชนก็ดีภาคประชาสังคมก็ดี
ครับ
นะเขาควรจะได้เข้ามามีซุ้มมีเสียง
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะในที่สุดในอนาคตอาจจะลงประชามติด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาในกรอบของสมาคมอาเซียนเนี่ยมันเป็นสมาคมในระดับนักธุรกิจไม่กี่ไม่กี่คนกับเป็นสมาคมของข้าราชการกับนักการเมืองคือในระดับสูงแต่มันยังไม่ลงมาถึงระดับ
ครับ ครับ อืม ล่าง
ประชาชนแต่ต่อไปนี้แล้วเนี่ยมันต้องทำให้อาเซียนเป็น
ครับ
องค์กรของประชาชนที่เขาจะเป็นเจ้าของร่วม
ครับ
นะมี ownership
อืม
สองมีส่วนได้ส่วนเสียที่เรียกว่า stakeholders
ครับ
แล้วก็ความเป็นไปในอาเซียนเขาควรจะได้รับการรับรู้เข้าถึงแล้วก็ร่วมตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญด้วย
ครับ จะถามนิดนึงนะครับก็คือตอนเนี้ยมันเข้าเดือนเราเข้าเดือนตุลาคมแล้วใช่ไหมครับถ้าเป็นบริษัทเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือจะต้องว่าเริ่มวางแผนสำหรับปีหน้า
ครับ ครับ
ก็คือไตรมาสจะถือว่าเป็นไตรมาสสุดท้ายนะครับ
ฮะ ฮะ
ในการ ในการที่เราอยู่เดือนตุลาคมนี้นั่นนะครับ
อืม
เป็นไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
ครับ
ใช่ไหมครับปีห้าเจ็ดตรงนี้นะครับ
อืม
และมีการเริ่มอย่างเป็นทางการ
อืม
ก็คือวันที่หนึ่งมกราคม
อืม
ถูกไหมครับห้าแปดถูกไหมครับเราจะเป็นประชาคม
ห้าห้าห้าเก้า
เอาห้าเก้านั่นนะครับ
ห้าเก้าอีกอีกปีหนึ่ง
เอาอีกปีหนึ่งนะครับ
นะฮะอ่าฮะ
ทีนี้เรายังอยู่ในช่วงการเตรียมตัวอยู่ไหมครับ ในการเตรียมตัวที่จะเป็นประชาคมอาเซียนอยู่ไหมครับหรือว่าเราควรที่จะ แผนทั้งหลายเนี่ยควรที่จะเริ่มเดินของมันอย่างไม่เป็นทางการได้ไหมครับ
ผมคิดว่าการเตรียมตัวมันไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเงื่อนไขพันธกรณีที่ปรากฏอยู่ในกฎบัตร อาเซียนหรือที่เรียกว่าอาเซียน Charter เนี่ยมันมีเป็น
ครับ
เป็นหลายสิบข้อเป็นร้อยข้อ
อืม ครับ
นะทั้งทางด้านการเมืองทางด้านเศรษฐกิจและสังคม นะครับว่ามันต้องทำไปเรื่อยๆเพราะมันยังไม่เสร็จ
ครับ
นะฮะแล้วมันถ้าเผื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปความเป็นไปในอาเซียนเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องปรับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าการเตรียมการเนี่ยมันตลอดชีวิตก็แล้วกันเหมือนเรียกว่าการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตไม่จำเป็นต้องจบประถมจบมัธยมมหาวิทยาลัยแล้วจบมันไม่ใช่
อืมครับ ครับ ครับ
นะครับก็อาเซียนก็ฉันใดฉันนั้นเหมือนกับสหภาพยุโรป
ครับ
ตอนที่เขาเริ่มต้นเนี่ยเขาร่วมมือกันทางด้านถ่านหินกับแร่เหล็ก
ครับ
จนกระทั่งเมื่อสิบกว่าปีมานี่เขาก็มาทำจนเป็นพันธบัตรยูโรได้
ครับ
มันมีวิวัฒนาการมาของเราก็ฉันใดฉันนั้นมันก็ต้องไปวิวัฒนาการหมายความว่าปรับแล้วก็เตรียมตัวไปเรื่อยๆแต่คราวนี้ดังที่ผมได้กล่าวไว้แต่ต้นว่ามันมีกฎบัตร
ครับ ครับ ครับ
นะครับมันก็มีเป้าหมายไว้สมมุติว่า ยี่สิบห้า
อืม
เป้าหมาย
ครับ
แล้วมันก็มี blueprint พิมพ์เขียวว่าจะเดินไปยังไงบ้าง
ครับ
ณวันนี้เนี่ยทุกประเทศสมาชิกอาเซียนต้องถามว่าแล้วได้เดินมาถึงไหนแล้ว
ครับ
นะผมก็แน่ใจว่าในมันมีตารางที่เขาเรียกว่า matrix ออกมาทำโดยสำนักเลขาธิการอาเซียนว่า
ครับ
ในเรื่องเศรษฐกิจที่เป้าหมายว่าไว้ใน blueprint ในอาเซียน charter นี้ได้ทำมาสมมติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันก็ต้องถามว่าที่เหลือ
อืม
จะเร่งอย่างไร
ครับ
มาทางด้านสังคมวัฒนธรรมไปถึงไหน
ครับ
นะอย่างเช่นผมช่วงเราเป็นรัฐบาลก็เคยเสนอว่าให้มีการชำระประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม
เพราะว่าไม่อยากจะให้สอนเด็กให้ให้คิดถึงเผากรุงศรีอยุธยาสองที
ครับ
อะไรแบบนี้นะฮะมันมันต้องมันต้องข้ามประวัติศาสตร์ไปซะ
ครับ
ให้เกิดได้ความยอมรับเข้าอกเข้าใจกัน
ครับ
แล้วว่าต่อไปนี้เราเป็นพลเมืองอาเซียนด้วยกันแล้ว
ครับ
นะฮะนี่มันจะได้เอาประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่สำคัญว่าต้องมีการสมานฉันท์
ครับ
มีการชำระและให้เข้าอกเข้าใจกันแล้วก็มุ่งไปข้างหน้านะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังไม่ได้ทำมันน่าน่าที่จะทำต่อ
ครับ
แล้วคราวนี้ประเด็นมันก็กลับมาที่ว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลใหม่ๆของอาเซียนที่เข้ามาจะเป็นที่อินโดนีเซียซึ่งจะรับตำแหน่งเดือนตุลาคม
ครับ
หรือว่ารัฐบาลประยุทธ์เพิ่งรับตำแหน่งมาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องถามบอกว่า ห้าหก ปีที่ผ่านมา
ครับ
ที่ได้เริ่มเตรียมตัวกันตั้งแต่ได้มีการให้ความเห็นชอบกับกฎบัตรอาเซียนหรือว่าก่อนหน้านั้น
อืม ครับ
ได้รัฐบาลของสุรยุทธ์ของสมัครของสมชายของอภิสิทธิ์ของยิ่งลักษณ์
ครับ
ทำอะไรมาบ้าง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ประยุทธ์ที่มีเวลาเหลืออยู่อีกปีสองปีหรือจะห้าปี
ครับ
จะทำอะไรต่อไป
ครับ
นะฮะก็ต้องทบทวนแล้วก็จะเร่งอะไรในช่วงอีกสิบห้าเดือน
ครับ
ก่อนที่วันประชาคมอาเซียนจะมีผลบังคับใช้ก็วันที่หนึ่งมกราคม
ครับ
ปีสองห้าห้าเก้า
ครับ
ผมคิดว่าท่านนายกประยุทธ์ก็ต้องประชุมแม่ทัพนายกองทั้งหลายคณะครม.แล้วก็บอกว่าอันนี้ต้องเร่งเอาเช่นตอนนี้มีสภานิติบัญญัติแล้ว
ครับ ครับ
นะครับมันก็มีข้อตกลงอาเซียน
อืม
แล้วก็ ข้อตกลงที่มันอะไรมันมันเกี่ยวข้องกับอาเซียนคือการร่วมมือในลุ่มแม่น้ำโขง
ครับ
สองอย่างมันมันซ้อนกันอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าอันลุ่มแม่น้ำโขงมันมีจีนเข้ามาด้วยแต่ถ้าผมพูดถึงการเชื่อมโยงแล้วเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงได้ทั้งอินเดียกับจีน
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าในอาเซียนก็ตรงนี้ก่อนต้อง เชื่อมกันให้มันเสร็จซะก่อน
ครับ
นะมันก็มีข้อตกลงเยอะแยะไปหมดเรื่อง จำนวนรถยนต์ประเภทของรถนะฮะการบรรจุการอะไรอะไรต่างๆเหล่านี้พิธีการทางศุลกากรผมคิดว่าท่านนายกประยุทธ์ก็ต้องถามบอกว่า
ครับ อืม
ข้อตกลง ที่เราไปลงนามในกรอบอาเซียนยังจะต้องออกมาเป็นกฎหมายไทยกี่ฉบับ
ครับ
หรือสองกฎหมายไทยที่มีอยู่แล้วนั้นจะต้องมีการปรับปรุงเพื่อให้มันสอดคล้องกับพันธกรณี
อันนี้คือในช่วงช่วงระหว่างนี้
ระหว่าง จากนี้ต้องทำ
อ่า ครับ
นะว่าหนึ่งข้อตกลง ระหว่างอาเซียนโดยกันที่ประเทศไทยหนึ่งยังไม่ได้ลงนาม
ครับ
สองยังไม่ได้ให้สัตยาบัน
อืม
สามยังไม่ได้ออกกฎหมายลูกหรือว่าแก้กฎหมายไทยให้มันสอดคล้องเนี่ยมีกี่ฉบับอันนี้ผมคิดว่าสำนักอะไรกระทรวงต่างประเทศ
ครับ ครับ ครับ
หน่วยงานกลางร่วมกับสำนักเลขาธิการสภา
ครับ
น่าจะร่วมกันทำงานได้เพราะฉะนั้นเรื่องข้อตกลงและเรื่องการออกกฎหมาย
อืม
เป็นเรื่องที่รัฐบาลสุรยุทธ์น่าจะบอกว่างั้นที่เหลือเนี่ยผมจะอยู่ในอำนาจอีกปีครึ่งสองปี
ครับ
ผมจะเร่งให้มันออกให้หมดเลย
ครับ
ให้สัตยาบันนั้นอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเรื่องการข้ามแดน
ครับ
พิธีการศุลกากรว่าด่านศุลกากรด่านตม
ครับ
ทำไมที่สะเดาที่ประดังเบซา หรือจะที่ไหนก็ตาม ทำไมรถมันติดตั้งสามชั่วโมงห้าชั่วโมง
อืม ครับ
รัฐบาลนี้อำนาจล้นฟ้าทุบโต๊ะโครม
ครับ
บอกให้ถนนมันเกิดขึ้นเป็นอะไรฮะสามเลนได้ไหม แล้วก็บริเวณด่านศุลกากรเมื่อไหร่จะเลิกทะเลาะกันระหว่างกรมอุทยาน
อืม ครับ
กรมป่าไม้
อืม
กระทรวงทรัพยากร เถียงกับศุลกากรเถียงกับสำนักงบประมาณเถียงกับกรมโยธาธิการเถียงกับจังหวัดนั้นๆว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีหนึ่ง
ครับ ครับ
เอารัฐบาลที่ผ่านมาทำไม่ได้ดันไม่ไหว
ครับ
รัฐบาลนี้อำนาจมากที่สุดแล้วก็ความคล่องตัวในการตัดสินใจมีมากที่สุด
ครับ
ทำให้ด่านศุลกากรหลักๆอย่างน้อย สิบสี่ สิบห้า ด่านเนี่ย ให้มันพร้อมภายใน สิบสอง เดือนได้ไหม
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะต้อง
ครับ
อะไรมันต้องมันต้องขับเคลื่อนอย่างอย่างเต็มที่เพราะในการเชื่อมโยงกับพม่ากับมาเลเซียกับลาว กับกัมพูชาแล้วก็ผ่านไปที่เวียดนามไปที่จีนแล้วก็ผ่านพม่าไปบางประเทศไปอินเดีย
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเร่งไม่ใช่เป็นเรื่องของการเตรียมการแต่ว่าไอ้ที่ทำมาแล้วมันค้างอยู่รัฐบาลประยุทธ์เร่งให้มันเสร็จได้ไหมอีกอันหนึ่งที่ผมพูดเมื่อกี้นี้คือเรื่องปัญหาแรงงาน
ครับ ผลักดันออกมายังไง ครับ
นะครับระหว่างอาเซียนทั้งหมดเนี่ยคนไทยไปทำงานที่สิงคโปร์
อืม
และมาเลเซีย
ครับ
ได้รับการปฏิบัติทัดเทียมกับที่คนเขมรมาทำงานที่ประเทศไทยหรือเปล่า
ครับ
มันก็จะต้องมีนโยบายแล้วก็มาตรการว่าด้วยการหรือว่ามาตรฐานการดูแลแรงงานต่างด้าว
ครับ
ในสิบประเทศให้มันมีกฎเกณฑ์อะไร หนึ่งเดียว
ครับ
นะฮะแล้วก็การวิธีการบริหารจัดการทำยังไง นะการอะไร supply demand อุปสงค์อุปทาน
ครับ
ระหว่างโรงงานของเราไร่ อ้อยไร่มันสำปะหลังของเราต้องการแรงงานเท่าไหร่
ครับ
ให้มันมีการบริหารจัดการที่ไม่ใช่แค่ภายในประเทศไทยแต่ว่าทั้ง ทั้งสิบประเทศแล้วก็ต้องดูแลแรงงานต่างด้าวนี่ในแง่สิทธิมนุษยชนเป็นหลัก
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอันหนึ่ง
อืม
อีกอันหนึ่งผมก็คิดว่าเรื่องของประเด็นปัญหาเรื่องตามตะเข็บชายแดนทั้งหลาย
ครับ
จะเป็นชนกลุ่มน้อย พวกไร้สัญชาติพวก ผู้ลี้ภัย
ครับ
ถ้าเกิดตราบใดที่ชายแดนมันยังยุ่งเหยิงอยู่
อืม
ไอ้คำว่า free flow
ครับ
มันก็ไปไม่ได้ก็รัฐบาลสุยุทธ์ก็ช่วยดูสักนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ท่านคุมทั้งทหารท่านคุมทั้งรัฐบาลพลเรือนท่านก็จัดการให้มันเสร็จซะเรียบร้อยไป
ประยุทธ์ประยุทธ์ ครับ จะถามนิดนึงนะครับยังยังเอาเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับพอเป็นวันที่หนึ่งมกราคม
นะ อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ทุกคนก็คงจะนั่งเหมือนนับถอยหลัง
อืม
อย่างเป็นทางการอย่างตามสื่อประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่
อืม
ทำให้นึกถึง <laughs> ทำให้นึกถึงในปี สองพัน
อืม
พอข้ามจากหนึ่งปีหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปปีปีสองพันนั่นนะครับ
เป็นปีสองพัน ครับ อืม
พอจำได้ไหมครับว่ามีปัญหาเรื่อง วาย ทู เค
วาย ทู เค ฮะ
อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ฮะเรื่องคอมพิวเตอร์ครับ
แล้วพอไม่ได้เป็นปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าโลกมันสดใส
อืม
นะครับ
อืม
พอถึงวันคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ครับ
ปีห้าแปดใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
นาฬิกาข้ามไปถึงเที่ยงคืน
ครับ
ของวัน
วันที่หนึ่งมกราคมนะ
ที่หนึ่งมกราคมนะครับ สองคำถามในคำถามเดียวกันนะครับโลกของอาเซียนจะเป็นเช่นไร มีมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนและต่อเมื่อในอาเซียนเองนะครับ
อืมอืม
มีสิบประเทศ
อืม
ซึ่งในแต่ละประเทศบางครั้งเวลาไม่ตรงกัน
อืม
จะถือว่าเวลาไหนถือว่าเป็นเวลาของอาเซียนครับ
ผมคิดว่าเวลาคงยังไม่มีการปรับนะฮะแต่ที่จริงแล้วไทย
ครับ
พม่า ไปจนถึงเวียดนามลงไปถึงมาเลเซีย อินโดนีเซียแล้วก็สิงคโปร์น่าจะหาเวลา
ครับใกล้เคียงกัน
เดียวกันให้หรือว่าใกล้เคียงกันให้มากที่สุดเท่าที่ที่จะมากได้นะฮะนั่นนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
นะครับอันที่สองผมคิดว่าวิชาชีพ
อืม
มันก็ต้องทดสอบว่าวันที่หนึ่งผมเป็นสถาปนิกเนี่ย
ครับ
ผมไปสมัครงานที่พม่ามีปัญหาไหม
อืม
ในเมื่อมันได้มีการรับรองวิทยาฐานะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะสองไอ้เรื่องของการส่งเงิน
ครับ
ระหว่างธนาคารมันมีประเด็นปัญหาอย่างมันต้องมีอุปสรรคมันต้องมีปัญหา แต่ว่าสิ่งที่ได้ตกลงกันแล้วมันต้องมันต้องไปได้หรือว่า
อืม
single window ว่าลองส่งคอนเทนเนอร์จากสิงคโปร์ไปถึงยูนานสิ
อืม ครับ
ว่าไอ้พิธีการทางศุลกากรหรือมันยังผ่าน
อืม
ด่านที่สะเดายังไม่รู้เรื่องว่ามันมี มันมีอาเซียนหรือมีประชาคมอาเซียนแล้วใช่ไหมฮะนี่นี่ก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องต้องต้องดูกันเป็นเป็นเรื่องเรื่องไป
ครับ ครับ
แล้วผมก็คิดว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศ นะเป็นการเฉพาะและอาจจะร่วมกระทรวงคลัง
ครับ
ซึ่งดูศุลกากรแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ซึ่งดูเรื่องสินค้า
ครับ
ว่าต้องมีคล้ายๆคณะทำงานร่วม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อจะมอนิเตอร์
ครับ
ดูซิว่าเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปีสองห้าห้าเก้า
ครับ
เมื่อความเป็นตลาดเดียวกันในเรื่องต่างๆเริ่มที่จะมีผลบังคับใช้เนี่ยมันมีอุปสรรคอย่างไรก็แก้มันไป
ครับ
และอะไรที่ยังทำไม่เสร็จทำไม่ทันมันก็ต้องทำไปเช่นด่านศุลกากร
ครับ
มันมันมีตั้งสี่สิบกว่าด่านทั่วประเทศไทยก็ให้มันเป็นด่านถาวรให้หมด
อืมครับ
ใช่ไหมหรือว่าถ้าเผื่อเรายังปักปันเขตแดนบางส่วนกับเขมรหรือว่า <coughs> ทบทวนเขตแดนไม่เสร็จกับเขมรกับกัมพูชาหรือกับพม่า
ครับ
ไอ้เขตเฉพาะการจะเป็นไปได้ยังไงเพื่อให้ตั้งด่านศุลกากรได้
ครับ
ไอ้พันอย่างนี้มันต้องการการตัดสินใจทางการเมือง แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรัฐบาลทั้งสอง
ครับ ครับ
แล้วถ้าเผื่อรัฐบาลพนมเปญไม่เล่นปาหี่กับการเมืองไทย
ครับ
แล้วก็เกรงอกเกรงใจท่านนายกประยุทธ์ก็สามารถที่จะแก้ปัญหา
ครับ
พิธีการทางศุลกากรระหว่างไทยกับกับกัมพูชาได้
ครับ
นะฮะอันนี้นี่ก็เป็นเป็นเป็นตัวอย่าง
ครับ
หรือว่าเราจะเชื่อมโยงเรื่องระบบไฟฟ้าระบบโทรคมนาคมมันมีประเด็นปัญหาอะไรมันก็ต้องว่ากันไป
ครับ
เป็นเรื่องเรื่องไปมันก็มันก็ผู้ประกอบการก็ดีกระทรวงทบวงกรมเฉพาะกิจก็ดีก็ต้องช่วยกันว่า
ครับ
ว่าอะไรที่มันมันมันสะดวกแล้วอะไรที่มันยังค้างๆอยู่ก็ช่วยกัน
ครับ
ผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนไป
ครับถือว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่านะครับแล้วกลับมาช่วงที่สองกับรายการข้ามขอบฟ้ากับคุณกษิต ภิรมย์ครับ